นอกจากเหตุผลของ Co-payment แล้วนะคะ วันนี้ที่เราต้องรีบทำประกันสุขภาพ ก็ยังมี 5 เหตุผลนะคะ มีเหตุผลอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ อย่าลืมกดหัวใจนะคะ ติดตามแชร์โพสต์แชร์คลิปให้ผึ้งด้วยนะคะ ใน 5 เหตุผลนะคะ ที่ นอกจาก Co-payment ที่วันนี้นะคะ ที่เราต้องรีบทำกันอย่างด่วน เพื่อที่จะไม่ให้โดนนะคะ เงื่อนไข Co-payment ในกรมธรรม์แล้วนะคะ 5 เหตุผลที่ว่านะคะ ที่ต้องรีบตัดสินใจมีประกันสุขภาพกันนะคะ ก่อนที่จะ รู้สึกเสียใจหรือพลาดไปนะคะ ก็คือ 1 เลยนะคะ โรคร้ายนะคะ ไม่เคยบอกล่วงหน้าค่ะ ค่ะ โรคร้ายไม่มีการบอกล่วงหน้ากับเราอยู่แล้วนะคะ ว่าจะแวะเวียนเยี่ยมเยียนบ้านไหนก่อนนะคะ คนสุขภาพดีๆ ก็สามารถตรวจพบโรคร้ายได้นะคะ ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้น การทำประกันก็จะ ไม่สามารถทำได้นะคะ ข้อ 2 เลยนะคะ ก็คือ การทำประกันตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย มีโอกาสมากกว่า คนทำประกันที่อายุเยอะขึ้น ก็เพราะเบี้ยประกันจะถูกนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้หลากหลายแผนมากขึ้นด้วยนะคะ ข้อ 3 ก็คือการมีสุขภาพที่ดีไงคะ คือการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราต้องรีบทำประกันเลย เพราะ เรานะคะจะได้สิทธิ์ในการเลือกความคุ้มครองที่ได้อย่างครอบคลุมมากที่สุดเลย สามารถเลือกแผนประกันได้หลากหลาย รวมความคุ้มครองได้ทุกๆแบบเลย เพราะว่าสุขภาพเรามาตรฐานนะคะ ก็จะไม่มีการเพิ่มเบี้ย ไม่มีการยกเว้นข้อ ใดๆนะคะ ให้กับเราเลย แล้วก็เวลากรมธรรม์เราทำเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็จะได้รับการอนุมัติได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ข้อ 4 ก็คือเลือกโรงพยาบาลค่ะ การที่เรานะคะมีประกันสุขภาพนะคะ เวลาเจ็บป่วยเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เรานะคะ ตัดสินใจที่จะเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลใดก็ได้นะคะ ที่เราพึงพอใจนะคะ จากที่เรามีประกันสุขภาพนะคะ ก็การรักษาเนี่ยเราก็จะได้รับการรักษาที่ ค่อนข้างเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ข้อ 5 ก็คือเป็นการป้องกันความเสี่ยงในเรื่องการเงินนะคะ หลายๆคนนะคะ เก็บเงินออมมาทั้งชีวิตเลยค่ะ เพื่อที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่น มีการเป้าหมายกันอย่างชัดเจนมากเลย แต่พอเมื่อเจ็บป่วยลง แล้วไม่เคยมีประกันสุขภาพเลย เงินเก็บเหล่านั้นนะคะ จะต้องถูกดึงมาใช้ในการดูแลตัวเองรักษาตัวนะคะ แน่นอนค่ะ เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ตั้งใจเก็บเงินมาอย่างมากมาย บางคนตั้งใจที่จะซื้อบ้าน ซื้อรถ ท่องเที่ยวนะคะ หรือเอาไว้ใช้หลังเกษียณ ก็ จะ ต้องจบลง เพราะว่าเงินเหล่านั้นนะคะ จะต้องหมุนกลับมาเพื่อที่จะรักษาตัวเอง ซึ่งบางทีเงินหมดก็ยังรักษาตัวไม่หายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากที่ทราบแล้วนะคะ ว่านอกจาก Co-payment ที่กำลังจะเดินทางมาถึงใน 1 มีนาคมนี้นะคะสำหรับ aia คือกรมธรรม์อนุมัติ ก่อนวันที่ 20 มีนานะคะ ก็จะไม่โดนเงื่อนไข co-payment ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ มองเรื่องประกันสุขภาพนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งใกล้ตัวเรานะคะ ให้ เร็วที่สุดนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าด้วยสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างชีวิตเรานะคะ อยู่บนความเสี่ยงค่อนข้างมากนะคะ ก็ไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ หันมามองประกันสุขภาพนะคะ ไว้สักเล่มก็ยังดีนะคะ มีมากมีน้อยดีกว่าไม่มีนะคะ